เพิร์ทติดมักกะโรนีด้วยครับ นี่ติดมักกะโรนีด้วย
เฮียต้องติดนะ
เพิร์ทติดผักเพิร์ทติดผักสิ
ชึบ
มักกะโรนีของเด็กๆ
สวัสดีครับพบกับ PeakPerth Channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนน้องทำกิจกรรมที่ของโรงเรียนนี่ กิจกรรมก็คือนี่ทำมักกะโรนี
ทำจานมักกะโรนีนี่
นี่อันนี้
อันนี้เป็นคำสั่ง อันนี้เป็นคำสั่งของคุณครูว่าให้ทำอาหารจานโปรด แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้าง
มีจานอันนี้น้องระบายไปนิดนึง ส่วนอันนี้คือกาวไว้ติด ส่วนนี้คือสีเทียน สีส้มอันหนึ่ง cotton bud 2แล้วก็อันนี้มีมักกะโรนีกับผัก
ไหนขอดูมักกะโรนีหน่อย
แกะ
นี่เขาใช้กระดาษทำเขาใช้กระดาษ
ระบาย
ทำเป็นรูปผักเนี้ยนะ อันนี้ก็มักกะโรนี ก็ให้เด็กๆฝึกติดกาว แล้วก็เอาพวกเนี้ย ติดลงไปในจาน เพื่อเสริมพัฒนาการนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน อันดับแรกเราต้องทาสีลงไปก่อน
นี่ทาสีแบบนี้เลย
เอาไหนบอกว่าจะให้น้องทำของน้องไม่ใช่เหรอ
ช่วยเดี๋ยวมันเละ
จับมือน้องทำสิลูก
มา ระบายสี
เพิ่มระบายจานครับ จานให้มันเหมือนซอสของมักกะโรนีเลย
ได้เละได้เลย
นี่คือ
นี่
สภาพที่ระบายสีออกมาเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือทากาวที่จานเลยครับ
เย้ยทากาวนี่กาวนี้กาวนี้อันนี้มาก่อน
เดี๋ยวให้เฮียช่วยทากาว
ทำให้ดูเลยใช้ cotton bud จุ่มลงไปในกาว
ทากาวเพื่อทากาวครับ
อุ้ย กาวเหนียวติด
ทากาวเฉพาะตรงกลางนะลูก ทากาวลงไปเลย ทาทั่วๆเลย
นี่เพิร์จุ่มลงไปในกาวเพิร์เอาจุ่ม
จริงๆนะหมามาว่า
เทเลย กาวลง เพิร์กาวลงแล้วนี่อุ้ย
แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเลยลูก
นี่ เดียว
เกลี่ยๆให้ทั่วเลย
นี่นะครับ
ไม่เอาแล้ว
โอ้โหกาวอย่างเยอะเลย
นี่เราทากาวเสร็จแล้ว
นี่คือมักกะโรนี
ตอนนี้ถึงขั้นตอนติดลงไปเลย อ้าวน้องเพิร์ทน้องเพิร์ทติดเลยครับเฮียสอนน้องหน่อยลูก
ลุกบ้างวางอย่างนี้
เอามักกะโรนีนี่เอาผัก มีผัก มีมะเขือเทศ มีเห็ด นี่ อันนี้ผัก มีผัก มีมะเขือเทศ น่ารักเชียว แล้วก็เห็ด โอ้ยติดเข้าไปเลยนะลูกเอาสวยๆเลยนะ
เดี๋ยวโลนี้จะหมดแล้วเดี๋ยวโลนี้ก็หมดแล้ว เนี่ยปิดให้มันมิดมิดก่อน แกะเลย ปิดให้ อุ้ย
เพิร์ทติดมักกะโรนีด้วยครับ นี่ติดมักกะโรนีด้วย
เดี๋ยวเฮียต้องติดนะ
เพิร์ทติดผักเพิร์ทติดผักสิ
ชื่อ อยาก
ไม่เอาไม่เอาเอาอะไรลูก
ผัก ตรงนี้
มะเขือเทศนี่มะเขือเทศ
อุ้ย ไม่ นี่มักกะโรนีติดเข้าไปเลย
สนุกเลยนี่ก็เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์อย่างหนึ่งนะคะ
อุ้ยจบ มักกะโรนีหมดแล้ว
เป็นกิจกรรมการปะติด
ใช่ ชึบติดเข้าไป อุ้ยติด
ต้องมีมะเขือเทศต้องมีเห็ดด้วยนะ
ติดติดติด ติด ติดให้หน่อย สนุกมากมะ สนุกเลย
สนุกไหมครับเพิร์ท
สนุกมาก
สนุกไหมครับ
สนุก
แล้วก็เด็กก็จะมีความมีสมาธิแล้วก็ตั้งใจนะคะ
อุ้ย
เขาก็จะได้คิดสร้างสรรค์จะเอาตรงนี้ติดตรงนี้แต่เอาอะไรติดอะไรดี มีประโยชน์มากเลย
ชึบ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆสำหรับไหนมักกะโรนีอยู่ไหนครับ มักกะโรนีของเด็กๆสนุกไหมครับ สนุก ก็ถ้าเกิด ใครอยากลองให้เด็กๆทำก็เตรียมอุปกรณ์อะไรเองได้ง่ายๆเลยนะคะไม่ยากเลย
ได้
นี่ มีประโยชน์มากโอเค ใครชอบก็
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
Flies in the buttermilk shoe fly.